การที่ทำให้คนรอบข้าง นะ มีความสุขเท่าที่ความสามารถเราจะให้ได้ นะคะนั่นคือคุณค่าที่เราเรามีอยู่ในตัวเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องของการตอบรับจากผู้ที่อยู่ข้างเคียงเพราะชีวิตของคนในระดับที่มีความคุกคามต่อชีวิตแล้วเวลาเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่า เป็นผู้บาดเจ็บหรือเป็นผู้ป่วย คนทั้งประเทศมีตั้งหกสิบกว่าล้านคน ที่ ที่ท่านต้องดูแลแต่เราอะฮะ เราแค่ดูแลคนรอบข้างกับคนที่ เรา เราช่วยเหลือซึ่งน้อยนักจะเทียบเคียงพระองค์ท่านไม่ได้เลย หน้าที่ที่เรารับมอบหมายรับผิดชอบโดยเฉพาะตัวที่ท่านเป็นข้าราชการ ก็ต้องสนองพระเดชพระคุณตามภารกิจให้เต็มกำลังความสามารถไม่เกี่ยงแล้วก็พร้อมจะร่วมมือ
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา
ครับหมอบอยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยินดีหรือเสียใจดีนะครับแต่ใจนึงก็ใจหายอยู่นะครับที่เห็นว่าต่อไปนี้เข้าห้อง
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง
Resus อาจจะไม่เห็นพี่ตุ้มแล้วนะครับ ก็รู้จักพี่ตุ้มมานานพี่ตุ้มเป็นคนเก่งมากนะครับ ในห้อง Resus เนี่ยเป็นอะไรที่ ไว้ใจได้สุขุมนะครับ แล้วก็ใจเย็นนะครับทำหัตถการเก่งมาก ขอบคุณที่ช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับ ยังไงก็ตามผมขอให้พี่ตุ้มมีความสุขกับชีวิตนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากจริงๆ ถ้าอะไรที่ผมเคยทำแล้วรู้สึกว่าทำให้พี่ตุ้มรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกว่ามันไม่ดีผมขอขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่ตุ้มครับอืม
ขอให้พี่ตุ้มโชคดีในวัยเกษียณนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาหาน้องๆบ้างนะคะ รักพี่ตุ้มนะคะ
ถึง
บ๊ายบาย